สวัสดีครับ ทันข่าวเด่นอัปเดตข่าวดีกับ PEA News และผมณัฐรุตถาพรทองสุทธิครับ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA นะครับร่วมสืบสานและเผยแพร่พระพุทธศาสนา โดยสนับสนุนโครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรมปี เก้า เพื่อส่งเสริมพัฒนาเยาวชนนะครับได้นำหลักธรรมไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันครับ
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA ร่วมงานแถลงข่าวโครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรมปี เก้า ซึ่งเป็นความร่วมมือกับเครือเจริญโภคภัณฑ์ บริษัท ทรู คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชน และพันธมิตรอื่นๆ โดยมีนายบรรจง ลายมณตา รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาองค์กร และบริหารการเปลี่ยนแปลงและผู้บริหารพนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเข้าร่วมงาน สำหรับโครงการดังกล่าว PEA ได้ให้การสนับสนุนมาอย่างต่อเนื่อง เพราะเล็งเห็นถึงความสำคัญของการพัฒนาเด็กและเยาวชน ให้ได้รับความรู้และธรรมะติดตัวไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน อีกทั้งยังเป็นการช่วยขัดเกลาจิตใจให้เด็กและเยาวชน ได้ยึดมั่นในสิ่งที่ดีงาม มีศีลธรรมและจริยธรรม กลายเป็นคนดีของสังคม และพร้อมเป็นบุคลากรที่สำคัญของประเทศชาติต่อไปในอนาคต
PEA เนี่ยครับมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ คือเราสนับสนุนโครงการนี้ มาหลายครั้งนะครับ ตั้งแต่ครั้งแรกๆนะครับ ซึ่งปีนี้นะก็เป็นปีที่เก้าที่ทางโครงการสามเณรปลูกปัญญาได้ได้จัดขึ้นนะครับ ซึ่งการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยครับก็มีความยินดี แล้วก็เห็นแนวทางการพัฒนานะครับของเด็กๆเยาวชน ซึ่งปีนี้เนี่ยมี สิบสอง คนด้วยกันนะครับ ซึ่งคิดว่าสิ่งเหล่านี้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็ พร้อมจะสนับสนุนกับโครงการนะครับ โครงการดีๆถ้าเยาวชนเหล่านี้เนี่ยถ้าได้ฝึกฝน จะได้ตั้งความรู้แล้วก็ได้ธรรมะติดตัวไปนะครับ ผมเชื่อว่าเด็กเหล่านี้จะเป็นอนาคตที่ดีของชาตินะครับ
โครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรมปี เก้า เป็นการสานต่อเรียลลิตี้ธรรมะกับการเดินทางครั้งใหม่ของ สิบสอง เยาวชน เพื่อร่วมสืบทอดมรดกธรรม ในเมืองมรดกโลก ณ พุทธโบราณสถาน วัดมเหยง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ระหว่างวันที่ เจ็ด เมษายน ถึง เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ โดย PEA ได้ดำเนินการติดตั้งเสาไฟฟ้าแรงสูง พร้อมพาดสายไฟเบอร์ออปติก ชั่วคราว กับแนวเสาไฟฟ้าในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สำหรับการถ่ายทอดสด และจัดเจ้าหน้าที่ดูแลระบบไฟฟ้าตลอดระยะเวลาของโครงการ
โครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรมปี เก้า นะครับนับว่าเป็นโครงการที่ดีที่ PEA นะครับได้มีส่วนร่วมในการเผยแพร่พระพุทธศาสนา รวมทั้งเป็นสื่อกลางครับในการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม และสร้างเยาวชนตัวอย่างที่ดีให้แก่สังคมไทยครับ ติดตามทุกความเคลื่อนไหวและอัปเดตข่าวดีได้ทาง PEA News สำหรับวันนี้ผมณัฐรุตถาพรทองสุทธิขอขอบพระคุณและสวัสดีครับ